ขอโอกาสพระเถรานุเถระคณะสงฆ์ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแก่ศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกคนในวันนี้พวกเราทั้งหลายก็ได้มาสู่สถานที่แห่งนี้ซึ่งเป็นวัดใหม่ เนี่ยอยู่จำพรรษาเป็นปีแรกอยู่รูปเดียว สวนป่ายินดีธรรม ที่บอกว่าสวนป่าเนี่ยไม่สามารถที่จะทำเป็นวัดได้หรือได้ในวันต่อไปในวันข้างหน้าถ้าอยากจะให้มันเป็นวัด ก็ทำเป็นวัดได้แต่ส่วนปัจจุบันนี่เป็นสวนไปก่อน สวนป่ายินดีธรรมยินดีนั่นก็คือยินดีในธรรม อีกอย่างหนึ่งยินดีธรรมมันเป็น มันเป็นนามสกุลของเจ้าที่เจ้าทางอยู่ตรงนี้เป็นโยมเป็นโยมพ่อ นามสกุล ยินดียินดีก็เลยลูกหลานถวายที่ดินก็เลยมีส่วน ของการตั้งชื่อว่ายินดี ยินดีในธรรมนะไม่ใช่ยินดีอย่างอื่น การทำบุญสังฆทานในวันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะเป็นครั้งแรกณสถานที่แห่งนี้ แรกเริ่มเดิมทีที่เราถวาย ที่ดินก็อยู่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนาะ มันก็ถวายที่ดินวันนี้มาถวาย เสนาสนะที่อยู่ที่อาศัยพร้อมทั้งห้องน้ำพร้อมทั้งภัตตาหาร ส่วนที่เป็นภัตตาหารนั่นก็ได้อปโลกพระท่านก็อปโลกแจกแบ่งไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากพระสงฆ์ท่านรับแล้วญาติโยมทั้งหลายก็เอาไปแบ่งกันตามที่บอกแล้วนั้นนะ บอกแล้วนั่นก็คือให้แบ่งให้แจกให้แบ่งกันให้มันทั่วมันถึงให้มันได้กินด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น นี่การทำบุญให้ทานวันนี้เราทำบุญเป็นสังฆทาน สังฆทานนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนำไว้จงให้ทานในสงฆ์นั้นเถิด เพื่อให้ทานในสงฆ์จิตจักเลื่อมใส เมื่อล่วงลับละอัตภาพนี้ไปย่อมบันเทิงในสุคติโลกสวรรค์อย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้อย่างนั้นแหละมีอยู่ครั้งหนึ่ง มีอยู่ครั้งหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ถามคหบดี คหบดีคนหนึ่งก็คืออนาบิณฑิกะคหบดี ถามถามในลักษณะอย่างไหนอาตมาภาพมาพิจารณาดูเนี่ยมันมีความลึกซึ้งอยู่ในคำถามนะ ถามว่าเอ่อถามว่า ตระกูลของท่านยังยินดีในการให้ทานอยู่หรือ ตระกูลของท่านยังยินดีในการให้ทานอยู่หรือ ก็แสดงว่าพระพุทธองค์ไม่ได้มองแต่เศรษฐีคนเดียวที่ทำบุญ ตระกูลตระกูลก็คือญาติพี่น้องของเรานั่นแหละ รู้จักทำบุญไหมทำบุญอยู่ไหมยังให้ทานอยู่ไหม ทีนี้อนาถบิณฑิกะคหบดีก็เลยตอบตอบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ตระกูลของข้าพระองค์ยังให้ทานอยู่พระเจ้าข้าแต่ทานของข้าพระองค์นั้นเป็นทานที่เศร้าหมอง เป็นทานที่เศร้าหมอง มีข้าวปลายเป็นที่สุดน้ำผักดองเป็นที่สุด คือเอาข้าวปลายปลายข้าวนั่นแหละมาหุง แล้วก็ที่เอามาเป็นกับมันก็คือน้ำผักดอง เศรษฐีมองเป็นความเศร้าหมองแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้บอกว่าอย่างนั้น ทานจะเศร้าหมองก็ตามปราณีตก็ตามถ้าคนที่ให้ทานทายกที่ให้ทานอุบาสทายิกาที่ให้ทานนั้นทานด้วยความเคารพ ให้ด้วยความเคารพย่อมมีอานิสงส์ถ้าให้ด้วยความเคารพ อย่างความเคารพในการให้ทานมีลักษณะอย่างไหนคือให้ของใหม่ ให้ของใหม่ไม่ให้ของที่จะเหมือนกับเอาไปทิ้ง น้อมเข้าไปให้ด้วยมือตนเองอย่างวังนี้แหละเราทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนก็ตั้งใจมาของที่เราทำมาเป็นแต่ของใหม่ๆทั้งนั้นแหละ นี่ก็คือทำด้วยความเคารพย่อมมีอานิสงส์ จิตของบุคคลผู้ทำบุญให้ทานด้วยความเคารพไปบังเกิดณสถานที่แห่งใด ไม่ไปเกิดไปเกิดณสถานที่แห่งใด ย่อมน้อมไปเพื่อการบริโภคอาหารที่ดี ที่อยู่อาศัยที่ดียวดยานที่ดีผ้าผ่อนที่ดี มีข้าทาสมีบริวาร ก็ไม่คดไม่โกงเจ้านายเชื่อฟังอย่างนี้เป็นต้นนั่นคืออานิสงส์ในการให้ทาน ถ้าทานแล้วอย่างนี้นะการให้ทานเนี่ยมันต้องมีทักษิณยบุคคลนะ ทักษิณยบุคคลก็คือบุคคลผู้รับทานนั่นแหละบุคคลผู้รับทาน สมัยก่อนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวถึงพราหมณ์คนหนึ่ง พราหมณ์คนหนึ่งนั่นก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละเสวยชาติ เป็นพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าเวลามะพราหมณ์ เวลามะพราหมณ์เนี่ยทำบุญให้ทานเนี่ยไม่ใช่ทำน้อยๆนะทำมากทำมาก แปดหมื่นสี่พัน อย่างแปดหมื่นสี่พันทำแต่ละครั้ง อย่างให้ทองอย่างนี้ก็แปดหมื่นสี่พันถาดนั่นนะ ให้กหาปณะแปดหมื่นสี่พันถาดอย่างนี้เป็นต้น ที่สุดเกิดให้ผ้าแปดหมื่นสี่พัน แปดหมื่นสี่พันให้ผ้าไหลไปเหมือนน้ำการให้ทานของท่านนะ ไหลไปเหมือนน้ำแต่ ไม่มีทักษิณยบุคคลผู้รับทานก็คือให้คนทั่วไป ไม่มีพระสงฆ์ที่จะชำระ ทานนั้นให้บริสุทธิ์ ไม่มีพระสงฆ์ที่จะชำระทานให้บริสุทธิ์นั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสต่อไปว่าการให้ทานแก่บุคคล ผู้เป็นพระโสดาบัน ให้แก่พระโสดาบันรูปเดียวเนี่ยรูปเดียวเนี่ย มีค่ามากกว่าเวลามะพราหมณ์ให้แล้ว เวลามะพราหมณ์นี่ให้มามากมายนะอย่างละ แปดหมื่นสี่พัน แปดหมื่นสี่พัน ไล่มาจนถึงผ้า แปดหมื่นสี่พัน ไหลไปเหมือนน้ำเนี่ยเทไปเหมือนน้ำทำอยู่ทุกวันนั่นแหละนะ แต่ไม่มีคุณค่าไม่มีคุณค่าให้พระโสดาบันรูปเดียวยังมีค่ามากกว่า มีค่ามากกว่าเวลามะพราหมณ์ให้แล้ว ให้แก่พระโสดาบัน รูปเดียวบริโภคมีค่ามากกว่าเวลามะพราหมณ์ให้แล้วนั้น ทีนี้ถ้าให้แก่ พระสกิทาคารูปเดียวก็มีค่ามากกว่าพระโสดาบันร้อยเท่านั่นนะร้อยรูปบริโภค ให้แก่พระอนาคามีก็รูปเดียวก็มีค่ามากกว่าพระสกิทาคาร้อยรูปบริโภค ให้แก่พระอรหันต์ก็มีค่ามากกว่ารูปเดียวนะให้รูปเดียวก็มีค่ามากกว่าการให้แก่พระอนาคามีร้อยรูปบริโภค ให้แก่พระ ปัจเจกพุทธเจ้ารูปเดียวก็มีค่ามากกว่า ให้พระอรหันต์ร้อยรูปนะ ให้ปัจเจกพุทธเจ้ารูปเดียวก็มีค่ามากกว่าให้แก่พระปัจเจกพุทธเจ้า ร้อยรูปบริโภค ให้แก่พระพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารูปเดียวองค์เดียว มีค่ามากกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าร้อยรูปบริโภค ให้แก่สงฆ์ซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน มีค่ามากกว่ามีค่ามากกว่าให้แก่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบริโภค นั้นเราก็จะเห็นได้ว่าการให้ทานแก่สงฆ์นั้นมีค่ามาก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แนะนำอย่างนั้น การที่บุคคลเนี่ยมีศรัทธาสร้างวิหารถวายสงฆ์ อย่างวันนี้แหละ เราสร้างเสนาสนะขึ้นมาถวายให้แก่สงฆ์ซึ่งมาจากทิศทั้งสี่ ทิศทั้งสี่ทิศทั้งแปดก็ตามมาจากทิศทั้งสี่ ถวายให้เป็นสงฆ์มีค่ามากกว่า การให้ทานแก่ องค์สมให้ทานแก่สงฆ์ซึ่งมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นประธาน การให้เสนาสนะการให้เสนาสนะหรือให้วิหาร มันมีค่ามากก็ขออธิบายว่ามันมีค่ามากอย่างไร มันมีค่ามากก็คือพวกเราทั้งหลาย เมื่อเข้ามาแล้วฝนตกเราก็ได้อาศัยใช่ไหมฝนตกเราก็ได้อาศัยถ้าปวดท้องเราก็ได้เข้าห้องน้ำอย่างนี้แหละค่ามากมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ ได้พึ่งพาอาศัยได้หลบซ่อนเงาหรือว่าหลบซ่อน เพื่อป้องกันลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานอย่างนี้เป็นต้น นั่นเสนาสนะแต่ก็ยังมีค่าน้อยกว่านะมีค่าน้อยกว่า บุคคลผู้เข้าถึงพระรัตนตรัย อย่างเมื่อกี้ที่ผ่านมานี่แหละเราทั้งหลายได้สมาทานศีล ได้สมาทานศีลก่อนจะรับเอาสิกขาบทไปประพฤติปฏิบัติเราทั้งหลายก็มีการเข้าถึงพระรัตนตรัย บอกว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิถ้าเรามีความระลึกนึกถึงหรือว่าเอาเป็นสรณะเป็นที่พึ่งอย่างอื่นไม่เอานะ อย่างอื่นไม่เอา ไม่เอาอย่างอื่นก็คืออย่างที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าก็ไม่เอา ไม่ใช่พระธรรมก็ไม่เอาไม่ใช่พระสงฆ์ก็ไม่เอาที่จะเอามาเป็นที่พึ่งเรานั้น เราก็จะมีความตั้งสัจจะขึ้นมาว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะข้าพเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นสรณะข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ มั่นคงหนักแน่นอย่างนั้น มีค่ามากกว่าการสร้างวิหารถวายสงฆ์ มีค่ามากกว่าการสร้างวิหารถวายสงฆ์ แต่ก็ยังน้อยไปกว่าบุคคลผู้สมาทานอาจหารในสิกขาบททั้งห้าประการ อย่างเมื่อกี้เราทั้งหลายพากันสมาทานไปแล้วนะ สมาทานสิกขาบททั้งห้าประการไปแล้วเมื่อสมาทานไปแล้วก็งดเว้นจากบาป จากบาปห้าประการนั่นแหละถ้างดเว้นจากบาปห้าประการนั้นได้ ก็เป็นสิกขาบทเป็นศีลของเราเป็นศีลของเราถ้างดเว้นได้ ถ้างดเว้นไม่ได้มันก็ไม่มีคุณค่าแต่ถ้างดเว้นได้มันมีค่ามากกว่า การที่บุคคลเข้าถึงพระรัตนตรัย แต่ยังน้อยไปกว่าบุคคลผู้เจริญเมตตากิจ เจริญเมตตากิจชั่วสูดดมของหอม เนี่ยการเจริญเมตตากิจก็ยังมีค่ามากกว่าการที่ศึกษาในสิกขาบทสมาทานให้อาจหาร เจริญเมตตากิจคือมีความปรารถนาจะให้ผู้อื่น อยู่เป็นสุขคิดจะช่วยให้พ้นทุกข์รอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี ไม่ อุเบกขาความ วางเฉยไม่ดีใจเสียใจเมื่อผู้อื่นถึงความวิบัติ นั่นแหละคือลักษณะของเจริญเมตตาอยู่เป็นนิจ ไม่ต้องเอามากนะไม่ต้องเอามาก แค่มีความปรารถนาดีแก่สัตว์ก็ดีแก่มนุษย์ก็ดีสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ดี แค่สูดดมของหอมยังมีค่ามากกว่าการที่เราสมาทานอาหารในสิกขาบททั้งห้าประการ แต่ยังน้อยไปกว่าบุคคลผู้เจริญ ผู้เจริญอนิจจสัญญา ชั่วลัดนิ้วมือ มีค่ามากกว่าการเจริญเมตตา ชั่วสูดดมของหอม การเจริญอนิจจสัญญาทำอย่างไรอนิจจสัญญาให้มองทุกสิ่งทุกอย่าง ให้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่เป็นประจำอยู่เป็นนิจนั่นแหละว่าเป็นของไม่เที่ยง ในร่างกายสังขารของเรานี่ก็มองเป็นของไม่เที่ยงของข้างนอกก็มองเป็นของไม่เที่ยง เห็นความไม่เที่ยงจำว่ามันเป็นของไม่เที่ยงอยู่ตลอดนั่นแหละมีค่ามากกว่า ถ้าจะพูดไปแล้วลักษณะของการให้ทาน ลักษณะของการให้ทานที่มีค่ามากคือให้ทานเป็นสงฆ์ ให้ทานเป็นสงฆ์ถ้าให้ทานเป็นบุคคลนั้นยังมีค่าอยู่แต่ก็ไม่มากเหมือนให้ทานเป็นสงฆ์ ยิ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ด้วยยิ่งมากกว่ายิ่งมากกว่านะ นั่นแหละพวกเราทั้งหลายเมื่อทานเป็นสงฆ์มันมีค่ามากแล้ว ลำดับต่อไปก็คือการรักษากายวาจานะ กายวาจา กายวาจานั่นคือตัวศีลคือตัวศีลเราจะรักษาตอนไหนก็รักษาตอนที่เขาร่วมกันนี่แหละร่วมกันมากๆนี่แหละรักษากายให้มันดี รักษาวาจาให้มันดีไม่พูดไม่คุยไม่กระซิบกระซาบกันตั้งใจฟังอย่างนี้แหละเรียกว่าคนมีศีลนะคนมีศีลมันจะเป็นอย่างนั้น อย่างอาตมาภาพเคยยกตัวอย่างนะมีคนคนหนึ่ง คนคนหนึ่งมาหา มาหาแล้วก็มาปรึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้ ว่าจะทำอย่างนั้นทำอย่างนี้แต่ไม่ยอมหยุดพูดไม่ยอมหยุด พูดอยู่เรื่อยพูดไปจนอาตมาภาพไม่รู้จะอธิบายอะไรให้ฟังเพราะแกพูดไม่หยุดนะแปลว่าอะไร แปลว่าศีลแกไม่ดีอ่าศีลแกไม่ดีศีลก็เลยอยู่ระดับกลางอยู่ในระดับกลางภาวนาอยู่ในระดับสูงสุด ภาวนาอยู่ในระดับสูงสุดทุกท่านทุกคนนี่แหละอย่าถือว่ามันเป็นเรื่องของพระนะ เรื่องของทานก็ไม่ใช่เรื่องของโยมเสมอไป พระท่านก็ให้ทานได้เรื่องของทาน เรื่องของศีลก็ไม่ใช่เรื่องของพระเสมอไปญาติโยมก็รักษาศีลได้ เรื่องของภาวนาเนี่ยเป็นของทุกทุกคนนะทุกทุกคนจะต้องมี จะต้องทำให้เกิดมีเกิดเป็น อย่างสถานที่แห่งนี้แหละมันก็มาจากการให้ทานเป็นเบื้องต้น ญาติโยมรู้จักให้ทานรู้ญาติโยมรู้จักให้ทาน เมื่อญาติโยมรู้จักให้ทาน พระที่มาอยู่ หรืออาตมาภาพมาก็มาสั่งสอนนะ เมื่อมีที่อยู่มีที่อาศัยอย่างนี้ก็มาสั่งสอนเรื่องศีลบ้างเรื่องธรรมบ้างเรื่องทานบ้าง เรื่องภาวนาบ้าง อย่างภาวนาเนี่ยมันสูงสุดอย่างไรภาวนา คนไม่ค่อยพิจารณาคนไม่ค่อยพิจารณาไม่ค่อยได้ภาวนา ไม่ได้ค่อยภาวนาเป็นอย่างไรมันมีแต่ความอยาก มันมีแต่ความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากเด่นอยากดังไม่ไม่ว่าเฉพาะ โยมหรอกพระก็เหมือนกันนะ พระก็มีแต่ความอยากได้อยากมีอยากมีอยากเป็น ถ้าเป็นอย่างนั้นภาวนามันน้อย ให้ภาวนามากๆภาวนามากๆอย่างน้อยก็มีลมหายใจนั่นแหละเป็น เอ่อเป็นวัตถุหรือว่าเป็นสิ่งที่เรามีอยู่นำมา เป็นให้มันเกิดมีเกิดเป็นในดวงจิตดวงใจของเราก็คือลมหายใจ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกมองเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นซึ่งความจริงเห็นซึ่งความจริงที่มันปรากฏขึ้นมา ทุกท่านทุกคนนี่แหละไม่มีใครเหนือกันนะ ไม่ไม่ไม่มีใครเด่นกว่ากันไม่มีใครด้อยกว่ากัน ทำไมจึงบอกว่าไม่มีใครเด่นกว่ากันไม่มีใคร ด้อยกว่ากันก็เพราะว่า ทุกท่านทุกคนมีลมหายใจหมดทุกคน คนจนก็มีลมหายใจ คนรวยก็มีคนมีลมหายใจ คนมั่งคนมีคนดีคนเด่นอะไรก็มีลมหายใจหมด คนมียศถาบรรดาศักดิ์ก็มีลมหายใจคนไม่มีก็มีลมหายใจ นั่นแหละมันเสมอกันอย่างนั้น เมื่อมันเสมอกันอย่างนั้นแหละญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็หัดภาวนานะหัดดูลมหายใจเข้าออก ไม่ต้องหลับตาก็ได้ลืมตาลืมตาต่ำๆมองที่ปลายจมูกลมเข้าลมออกลมหายใจเข้ากำหนดรู้ลมหายใจออกกำหนดรู้อย่างนี้มันก็เลยครบวงจรครบวงจรในเรื่องของการให้ทานของเรา การให้ทานของเรามีการให้ทานทานเป็นสงฆ์อย่างวันนี้ทานเป็นสงฆ์ เนี่ย พ่อ ทายกที่พากล่าวถวายสังฆทานมหาสังฆทาน มหาเนี่ยแปลว่ายิ่งใหญ่นะยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มันออกมาจากไหนมันก็ออกมาจากใจเรานั่นแหละใจเรามีความเสียสละมันก็จึงยิ่งใหญ่ เมื่อยิ่งใหญ่แล้วก็ให้พากันรักษานะรักษากายวาจาให้ดีถ้ารักษาไม่ดีมีแต่ความทะเลาะมีแต่การทะเลาะวิวาทแย่งแย่งสิ่งดีชิงเด่นกันเพราะมันรักษาวาจาไม่ดีรักษากายไม่ดี รักษาใจก็คือกำหนดกำหนดอย่างนั้นแหละ ต่อไปในอนาคตนะต่อไปอนาคตนี่วันนี้นะมันเป็นสักขีมันเป็นพยาน เพราะว่าศาลาหลังนี้ศาลาหลังนี้มันไม่ใช่ศาลาปฏิบัติธรรมนะเป็นศาลาโรงครัว เป็นศาลาโรงครัวศาลาที่จะใช้ปฏิบัติธรรมทำบุญให้ทานยังมีอีก ยังจะทำขึ้นมาอีกญาติโยมทั้งหลายบอกว่าจะทำไหมถามทำทำทำไมจึงทำล่ะเพราะว่าฝนตกมันไม่มีที่อยู่เนี่ยเห็นไหมญาติโยมสาธุชนเนี่ยก็ขนาดนี้ก็ยังไม่มีที่อยู่ถ้าทำจริงๆนะมามากกว่านี้นะ มามากกว่านี้แต่มันก็จะไม่มีที่อยู่ถ้าเราไม่สร้างขึ้นมาอย่างน้อยก็ยังถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นการสืบทอด คุณงามความดีเป็นการสืบทอดบุญของตัวเอง ทำบุญให้เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่คนอื่นนะทำตัวเราทุกท่านทุกคนเนี่ยเป็นคนทำไม่ใช่คนอื่นมาทำให้เนี่ยทำเอาเองเลยทุกท่านทุกคนตามกำลังของท่านนะตามกำลังของแต่ละท่านแต่ละคนบางคนมีกำลังมากไม่ทำก็ไม่มีประโยชน์สำหรับตัวเขา แต่บางคนมีกำลังน้อยแต่สามารถที่จะทำได้ประโยชน์ก็เกิดขึ้นกับเขาทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะเพราะชีวิตร่างกายสังขารของเรานี้ ที่มาเกิดเป็นมนุษย์ได้เนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ธรรมดาบุคคลที่ทำบุญทำทำบุญทำกุศลมาแล้ว อย่างน้อยก็เป็นบุคคลที่อายชั่วกลัวบาป ถ้าอายชั่วกลัวบาปแล้วมันจึงมาเป็นมนุษย์นะทำไมอายชั่วไม่กลัวบาปแล้วมันไม่มาเป็นมนุษย์นะ มันจะไปเป็นอะไรเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ ไปเป็นเปรตก็ได้ไปตกนรกก็ได้นั่นแหละเมื่อเป็นอย่างนี้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็อย่าพากันประมาท อย่าพากันประมาททานไม่มีทำให้มันเกิดมีศีลไม่มีทำให้มันเกิดมีภาวนาไม่มีทำให้มันเกิดมีในดวงจิตดวงใจของเราอย่างนั้นแหละวันนี้จึงขออนุโมทนา กับสันขากับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกคนนะที่เข้ามาสู่สถานที่แห่งนี้ที่เรียกว่าสวนป่า ยินดีธรรมก็ให้พวกท่านทั้งหลายจงยินดีในธรรมจงยินดีในธรรมธรรมคือการให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาขออนุโมทนาอย่างยิ่ง บุญกุศลอันใดที่พวกท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วในอดีตกำลังบำเพ็ญอยู่หรือจะบำเพ็ญต่อไป ขออนุโมทนาอย่างยิ่ง บุญกุศลอันใดที่อาตมาภาพ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ได้ประพฤติปฏิบัติมาโดยการบวชในพระศาสนารักษาศีลเจริญสมาธิเจริญปัญญาแสดงพระธรรมเทศนาในครั้งนี้ด้วยอำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขออุทิศบุญนี้ให้ถึงแก่หมู่ญาติของพวกเราทุกท่านทุกคนที่ล่วงลับละโลกนี้ไป ญาตินั้นอาจเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเป็นสามีภรรยาลูกหลานหรือแม้กระทั่งเปรตญาติตลอดจนเหล่าเทพเทวาผู้ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้เหล่าเทพเทวาผู้ปกปักรักษาญาติโยมทุกคน นายเวรผู้ติดตามพวกท่านทั้งหลายและสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้ตกทุกข์ได้ยากผู้มีความลำบากผู้เคยเบียดเบียนกันตลอดจนพวกสัมภเวสีผู้ท่องเที่ยวหาที่เกิดแสวงหาที่เกิดผู้ไร้ญาติขาดมิตรจงอธิษฐานรับบุญ เมื่อได้บุญแล้วตกทุกข์ให้พ้นจากทุกข์มีสุขให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปมีความสุขแล้วมีอานุภาพแล้วโปรดปกป้องคุ้มครอง พวกพี่น้องลูกหลานญาติมิตรทั้งหลาย ให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปจงทุกท่านทุกคนเทอญ